เปิดคำทำนาย สิบหก ข้อของพระพุทธเจ้า ในอดีตกาลพุทธทำนาย สิบหก ข้อ เรื่องที่พระพุทธเจ้าทรงทำนายพระสุบินของพระเจ้าปเสนทิโกศลจำนวน สิบหก ข้อ ซึ่งพระพุทธเจ้าได้ทรงทำนายว่าเหตุการณ์เหล่านั้นจะเกิดขึ้นในยุคสมัยที่ศาสนาได้เสื่อมลง และหลายอย่างได้เกิดขึ้นแล้วในปัจจุบัน พุทธทำนายข้อที่หนึ่ง พระเจ้าประเสนทิโกศลได้ทรงพระสุบินว่า โคผู้สีเหมือนดอกอัญชันสี่ตัว ต่างคิดว่าจักชนกันพากันวิ่งกรูเข้ามาทั้งสี่ทิศ แต่จักว่าไม่ได้ชนกัน และต่างถอยออกไปคนละทิศคนละทาง ซึ่งหมายความว่าในอนาคตเมื่อโลกหมุนไปถึงจุดเสื่อมในรัชกาลของพระราชาผู้กำพร้า ผู้มิได้ครองราชย์โดยธรรม และในกาลของหมู่มวลมนุษย์ ผู้ไม่ตั้งอยู่ในธรรม เมื่อกุศลธรรมลดน้อยถอยลง ในกาลที่โลกเสื่อมฝนจักแล้ง ข้าวกล้าจักแห้ง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาคนละทิศคนละทางทั้งสี่ทิศ เหมือนฝนจะตกแต่กลับไม่ตก ก็เหมือนโคที่วิ่งมาทั้งสี่ทิศ เหมือนจะชนกันแต่ไม่ชน ฉันนั้น พุทธทำนายข้อที่สอง พืชผักและต้นไม้เล็กๆ แทรกแผ่นดินขึ้นพอคืบพอวาบ้าง เพียงแค่นี้ก็ผลิตดอกออกผลไปตามๆกัน ซึ่งหมายความว่า โลกแห่งอนาคตนั้น เมื่อการที่โลกเสื่อมลง เวลามนุษย์มีอายุน้อย ด้วยว่าสัตว์ทั้งหลายในโลกอนาคตจักมีราคะกล้า กุมารีมีวัยยังไม่สมบูรณ์ จักสมสู่กับบุรุษอื่น เด็กสาวราวรุ่นรุ่นก็จะมีลูกมีหลานกันตั้งแต่ยังเล็ก ก็เหมือนต้นไม้เล็กๆที่มีดอกมีผล เต็มต้นเต็มส่วนให้เก็บดอกออกผลได้เร็วมาก พุทธทำนายข้อที่สาม แม่โคใหญ่ๆพากันดื่มน้ำจากฝูงลูกโคตัวเล็กๆเพิ่งเกิด ซึ่งหมายความว่า มนุษย์ทั้งหลายพากันละทิ้งเชษฐาปจายิกรรม คือความเป็นผู้ประพฤติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ เพราะในอนาคต คนรุ่นลูกรุ่นหลานจะไม่ปรารถนาให้ของกินของใช้แก่คนแก่ และพ่อแม่ของตน คนแก่ๆจะพากันหมดที่พึ่ง และหาเลี้ยงตนเอง ถ้าหาเลี้ยงตนเองไม่ได้ ต้องง้อขอพวกเด็กๆ เหมือนแม่โคใหญ่กินนมลูกตัวเอง พุทธทำนายข้อที่สี่ ผู้คนต่างพากันนำโคหนุ่มโคเล็กไปเทียมเกวียน ซึ่งโคหนุ่มโคเล็กยังไม่พร้อมที่จะเทียมเกวียน จึงทำให้ โคหนุ่มโคเล็กพากันสลัดแอกยืนเฉย เกวียนก็ไม่สามารถที่จะไปต่อได้ ซึ่งหมายความว่าในภายภาคหน้าพระราชาผู้มีบุญน้อย มิได้ดำรงในธรรม จะไม่บันดาลยศถาบรรดาศักดิ์ให้กับผู้ที่มีความฉลาดเฉลียว และมีความเก่งกล้าวิชา โดยที่มีความเหมาะสม แต่กลับไปสนับสนุนเด็กหนุ่มรุ่นๆ ที่เป็นพรรคพวกเดียวกัน ได้รับตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์แทน ซึ่งไร้ซึ่งความสามารถโดยสิ้นเชิง เมื่อเป็นเช่นนี้ ความเสื่อมเท่านั้น จักมีแก่พระราชา เปรียบเสมือนโครุ่นๆกำลังฝึกยังไม่สามารถจะผ่าแอกไปได้ พุทธทำนายข้อที่ห้า ฝูงชนต่างพากันป้อนหญ้าให้ม้าที่มีสองปากสองหัว ซึ่งหมายความว่า จักมีในราชการของพระราชาผู้ไม่ดำรงในธรรมในอนาคตเหมือนกัน ด้วยว่าในการภายภาคหน้า พวกพระราชาโง่เขลาไม่ดำรงธรรม จักทรงแต่งตั้งมนุษย์โลเล ไม่ประกอบด้วยธรรมไว้ในตำแหน่ง ซึ่งคนเหล่านั้นเป็นพาลไม่เอื้อเฟื้อในบาปบุญ พากันนั่งในโรงศาล เมื่อให้คำตัดสินก็จะรับสินบนจากมือของคู่กรณีทั้งสองฝ่าย เหมือนม้าสองหน้าสองหัวกำลังกินหญ้าสองปากฉันนั้น พุทธทำนายข้อที่หก หมู่มวลมหาชนขัดถูถาดทองคำราคาเป็นแสนกษาปณ์ เพื่อนำไปให้หมาจิ้งจอกแก่ๆตัวหนึ่ง ด้วยคำว่าเชิญท่านเยี่ยวใส่ในถาดทองนี้เถิด ซึ่งหมายความว่าพวกพระราชาผู้ไม่ตั้งอยู่ในธรรม จะไม่พระราชทานคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์เพียบพร้อม ซึ่งมีความเหมาะสมแก่ตำแหน่ง แต่กลับไปเยินยอคนที่ไม่เหมาะสม ซึ่งเป็นคนคดโกง ไม่ซื่อตรง ไม่มีธรรม ก็จะเป็นเช่นเดียวกับถาดทองรองเยี่ยวหมาจิ้งจอก พุทธทำนายข้อที่เจ็ด บุรุษผู้หนึ่งนั่งฟันเชือกแล้วหย่อนไปที่ใกล้เท้า แม่หมาจิ้งจอกโซโซตัวหนึ่ง และแม่หมาจิ้งจอกก็กำลังกัดกินเชือกนั้นโดยที่เขาไม่รู้เลย ซึ่งหมายความว่า หมู่สตรีจักพากันเหลาะแหละโลเลในบุรุษ ลุ่มหลงในสุรา เอาแต่แต่งตัว ชอบเที่ยวเตร่ตามถนนหนทาง เห็นแก่อามิส มีความประพฤติชั่วช้า จะพากันเที่ยวเตร่ พากันใช้เงินที่สามีหามาให้ เอาไปเที่ยวซื้อสุราดื่มกับชายชู้ เป็นเหมือนนางหมาจิ้งจอกโซที่นอนใต้ตั่ง คอยกัดกินเชือกที่เขาฟั่นแล้ว หย่อนลงไว้ใกล้ๆเท้าฉันนั้น พุทธทำนายข้อที่แปด วรรณะทั้งสี่เอาหม้อตักน้ำมาจากทั้งสี่ทิศ และทิศน้อยทั้งหลายเอามาใส่ลงตุ่มที่เต็มแล้วล้นออก จนไหลล้นไป ซึ่งหมายความว่าโลกจักเสื่อม แว่นแคว้นจักหมดความหมาย พระราชาทั้งหลายจักตกยาก เป็นกำพร้า องค์ใดเป็นใหญ่ องค์นั้นจักมีพระราชทรัพย์เพียงแสนกษาปณ์เท่านั้น จึงได้เกณฑ์ไพร่พลประชาชนทั้งหลายให้เพาะปลูกพืชผักเพื่อนำไปขาย และนำเหรียญกษาปณ์กลับเข้าสู่ราชวัง จักเป็นเช่นกับการเติมน้ำใส่ตุ่มที่เต็มแล้ว ไม่เหลียวแลตุ่มเปล่าเลย พุทธทำนายข้อที่เก้า โบกขรณีสระหนึ่ง ดานดาษไปด้วยประทุมห้าสีลึก มีทางขึ้นลงรอบทั้งสี่ด้าน ฝูงสัตว์สองเท้าสี่เท้าพากันลงไปเล่นดื่มน้ำในสระ ซึ่งหมายความว่าพระราชาทั้งหลายจักไม่ตั้งอยู่ในธรรม มีความลำเอียง ด้วยอำนาจความพอใจของตนเป็นใหญ่ เสวยราชสมบัติ จักไม่พระราชทานการวินิจฉัยคดีโดยธรรม มีพระหฤทัยมุ่งแต่สินบน โลเล ในทรัพย์สินและชื่อเสียง พวกมนุษย์ถูกรีดส่วยอากรหนักเข้า ไม่สามารถจะหารายได้ อพยพไปสู่ปลายแดนตั้งหลักปักฐานณที่อื่น ชนบทชายแดนจักเป็นปึกแผ่นแน่นหนาเหมือนน้ำกลางสระโบกธรณีขุ่น น้ำที่ฝั่งรอบๆใส พุทธทำนายข้อที่สิบ ข้าวที่หุงในหม้อใบเดียวกันแท้ๆ แต่หาสุกทั่วกันไม่ เป็นเหมือนผู้หุงข้าวตรวจแล้วว่าไม่สุก แต่แยกกันออกเป็นสามอย่าง คือข้าวนึ่งแฉะ ข้าวนึ่งดิบ และข้าวนึ่งสุกดี ซึ่งหมายความว่า พระราชาทั้งหลายจักไม่ดำรงในธรรม พราหมณ์และคฤหัสบดีก็ดี ชาวนิคม ชาวชนบทก็ดี รวมถึงมนุษย์ทั้งหมด นับแต่สมณะและพราหมณ์จักพากันไม่ตั้งอยู่ในธรรม เมื่อถึงฤดูฝน ฝนจักครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาทุกทิศทุกทาง แต่ใช่ว่าจะตกทั่วทุกทิศทุกทาง แม้ครึ้มฟ้าครึ้มฝน แต่ฝนก็ไม่ตกเลย พุทธทำนายข้อที่สิบเอ็ด คนทั้งหลายเอาแก่นจันทน์ที่มีราคาตั้งแสนกษาปณ์มาขายแลกกับเปรียงเน่า เมื่อศาสนาของตถาคตเสื่อมลง ถึงยุคข้าวยากหมากแพง ผู้คนทั้งหลายต่างนำพาของที่มีค่าที่มีอยู่นำออกมาขายนำมาแลกข้าวปลาอาหาร ซึ่งยุคข้าวยากหมากแพง ของที่มีค่ายังไม่มีราคาเท่าอาหารที่ทุกคนต่างแย่งชิงกัน พุทธทำนายข้อที่สิบสอง กระโหลกน้ำเต้าแห้งจมน้ำได้ ซึ่งหมายความว่า เมื่อโลกหมุนไปถึงจุดเสื่อมในรัชกาลของพระราชาผู้ไม่ตั้งอยู่ในธรรม จะแบ่งแยกคนที่ซื่อสัตย์ซื่อตรงทำงานสุจริต แบ่งแยกกันโดยสิ้นเชิง โดยคนที่ทุจริตจะขึ้นเป็นใหญ่และเป็นผู้นำ และถ้อยคำของพวกไม่มีสกุลดุจดังกะโหลกน้ำเต้า ที่สามารถจมน้ำได้ พุทธทำนายข้อที่สิบสาม ศิลาแท่งทึบใหญ่ขนาดเรือนยอด ลอยน้ำเหมือนดั่งเรือ ซึ่งหมายความว่า พระราชาที่ไม่ตั้งอยู่ในธรรมทั้งหลาย จักพระราชทานยศแก่คนไม่มีสกุล พวกนั้นจักเป็นใหญ่ หากมีสกุลจักตกยาก ใครๆจักไม่ทำความเคารพในพวกมีสกุลนั้น คำพูดผู้มีศีลจะไม่หนักแน่นมั่นคง มักเป็นเหมือนเวลาที่เลื่อนลอยแห่งศิลาทั้งหลายฉันนั้น พุทธทำนายข้อที่สิบสี่ ฝูงกบเขียดตัวเล็กๆขนาดดอกมะสาง วิ่งไล่กวาดงูเห่าตัวใหญ่ๆ กัดเนื้อขาดเหมือนกัดก้านบัวแล้วกลืนกิน ซึ่งหมายความว่า มนุษย์จะมีราคะ จริตแรงกล้า ชาติชั่ว ปล่อยตัวปล่อยใจ ตามอำนาจของกิเลส ผู้เล็กจะไม่ยำเกรงผู้ใหญ่ จักเป็นเหมือนเวลาที่ฝูงเขียดขนาดเล็กๆเท่าดอกมะซาง พากันขยอกกินฝูงงูเห่าซึ่งมีพิษแล่นเร็วฉันนั้น พุทธทำนายข้อที่สิบห้า ฝูงพญาหงส์ทองที่มีขนสีทองพากันแวดล้อมกา ซึ่งหมายความว่าในภายภาคหน้า พระราชาทั้งหลายจักไม่ฉลาดในศิลปะ มีหัสดีศิลปะเป็นต้น ไม่แกล้วกล้าในการยุทธเท้า จะไม่พระราชทานพวกที่มียศถาบรรดาศักดิ์ที่มีความเท่าเทียมกัน แต่จักพระราชทานแก่พวกพนักงานเครื่องทรง และพวกพ้องเท่านั้น ผู้ที่ดำรงยศถาบรรดาศักดิ์จักเป็นเหมือนฝูงพญาหงส์ทองแวดล้อมไปด้วยบริวาริกา ฉันนั้น พุทธทำนายข้อที่สิบหก พระเจ้าปเสนทิโกศลได้ถวายพระสุบินว่า เห็นฝูงแกะพากันไล่กวาดเสือ และกัดกินอย่างมูมมาม ซึ่งหมายความว่า พวกไม่มีสกุลจะได้ขึ้นเป็นใหญ่ พวกที่มีสกุลจักอับเฉาตกยาก เหมือนเช่นกับเสือที่เคยเป็นนักล่า กลับกลายเป็นผู้ถูกล่าโดยแกะ ฉันนั้น พุทธทำนายเรื่องที่พระพุทธเจ้าทรงทำนายพระสุบิน ของพระเจ้าปเสนทิโกศลจำนวน สิบหก ข้อนี้ ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นคำทำนายของพระพุทธเจ้า ว่าด้วยเรื่องจริง สิบหก ประการที่เกิดขึ้นในโลกปัจจุบัน และบางเรื่องราวก็ได้เกิดขึ้นแล้วในโลกปัจจุบันนี้